วันแม่อยากบอกอะไรแม่คะ
หนูไม่ชอบให้พ่อแย่งกินนมแม่
พามาเบิ่งข้าวภาคอีสานเฮาฝนทิ้งช่วง เบิ่งข้าวโอ้ยแห้งต้นยืนต้นตายเบิดพี่น้องเอ้ยทุ่งกุลาร้องไห้ เบิ่งติละ มันบ่ธรรมดาเด้ถือว่าแห้งแล้งคักล่ะ เนาะที่ผ่านมานี่แต่ว่ามื้อนี้ได้ยินข่าวว่าฝนตกในมื้อนี้นั่น เออ
เบิ่งสภาพข้าวนี่ มันเป็นตารอดบ่ล่ะฮึคือยังแห้งคักแห้งแน่แท้ ถ้าบ่ตกภายในสองสามมื้อนี่ก็แห้งแต่สิแห้งแห้งนะครับแต่เดือนนี้บ่ตกนี่โอ้ยผมว่าย้านเป็นตายเลยข้าวนี่ หม้องสูงๆจั่งซี้นี่แห้งบ่ยั้งเลยเด้ครับ ถ้าเบิ่งว่านี่ฝนสิมาบ่ข่าวบอกว่าฝนสิมาวันที่สิบนี่มันสิถูกหม้องนี้บ่
สวัสดีครับพ่อใหญ่กานต์จะพาไปเบิ่งแฟ้มภาพแฟ้มข่าวในส่วนของที่ผ่านมา เรื่องแรกก็คือฝนทิ้งช่วง ข้าวยืนต้นตายแห้งตายเบิดพี่น้องพ่อใหญ่กานต์ว่าจะเอามาให้บ่เอามาให้เบิ่งล่ะทีนี้มันอดบ่ได้เพราะว่ารู้ตนเพิ่นพี่น้องเอ้ยข้าวแห้งเบิดทุ่งกุลาร้องไห้แล้วก็มีอีกหม่องนึงเขตชายแดนที่เพิ่นปะทะกัน อ่าปรากฏว่าหนีไปอยู่ศูนย์อพยพบัดนี้ย้ายไปอยู่ศูนย์อพยพเพราะว่าลี้ภัยเนาะครับเนาะ แล้วที่นี่พอกลับเข้ามาเมื่อวานนี่ปรากฏว่าพอเมื่อวานก่อนนี่พอกลับเข้ามาแล้วพอไปเบิ่งหน้านี่โอ้ยข้าวแห้ง <coughs> ข้าวแห้งพี่น้องเอ้ย แห้งยืนต้นตายก็มีข้าวกำลังจะแห้งเนี่ยถ้าฝนบ่ตกมาอีกสักอาทิตย์นึงเพิ่นว่าเรียบร้อยเลย พอดีจังหวะดีที่เพิ่นมีหนองสาเพิ่นก็เลยสูบน้ำใส่ซะก่อนว่าซั่นเพิ่นว่าก่อนที่จะมีเหตุการณ์อีหยัง เกิดขึ้นอีกก็จะได้ก็จะได้ไอ้หยังอ่ะก็จะได้ ลบไปได้นั่นแน่อย่างน้อยก็ได้สูบน้ำใส่หน้าแล้วนั่นเพิ่นว่า อ่าก็ถือว่าอันตรายอยู่เด้เนาะพาไปเบิ่งครับ
คำสิเว้าเลย หลังจากอพยพกลับมาบ้านพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเขาเบิ่งไง มีคำสิเว้าเลยครับ ทางบ้านจะได้เป็นแรงไปแห่งคักแท้โอ้ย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 เบิ่งเนี่ยพี่น้องเอ้ยฟังนี่เรียบร้อยเบิดเลย โอ้ยจะได้ซื้อข้าวกินที่เก่าแล้วครับปีสิบ้านี่พี่น้องเอ้ย แย่เลยครับ เอาจัดเลยครับ จัดจัดก่อนครับก่อนสิอพยพครั้งที่สองพี่น้อง อาจจะมีการอพยพครั้งที่สองต้องสูบน้ำใส่เขาก่อนครับ เพื่อจะได้กินครับพี่น้องเอ้ยแห้งเบิดแล้วครับฝนมาตกมาจากเทือ ต้องเฝ้าครับเฝ้าจบได้มื้อนี้แล้วครับ
แล้วก็มีอีกแฟ้มภาพหนึ่งพี่น้อง เกษตรกรชาวนาท้อ ในส่วนของความทุกข์ความยากของ การเป็นชาวนาเฮานี่ล่ะนะครับนะเกิดเป็นชาวนานี่มันบ่ได้สุขสบาย มันมีแต่ความทุกข์ อ่าทุกข์อีหยังบ่เท่าทุกข์ใจของเกษตรกรพี่น้องชาวนาเฮา เพราะว่า โอ้ย กว่าจะเฮ็ดนาได้ กว่าจะได้กินข้าว เบิ่งติล่ะ อันนี้นี่ปีหนึ่งได้เฮ็ดนาเที่ยเดียว ได้เฮ็ดนาเที่ยหนึ่ง บางเที่ยบางที่เกษตรกรก็บ่มีเงิน ก็ไปกู้ยืมมาซื้อปุ๋ยแหน่หยังแหน่ หวังว่าจะได้ขายข้าว มัน มันคิดผิดหรือว่าคิดถูก เพราะว่าบางเที่ยบางที่นี่ เอ่อ โดนกักแล้งภัยแล้ง โดนน้ำท่วม ยังบ่พอ บางเที่ยบางที่ราคาข้าวมันบ่เป็นตา เนาะครับเนาะ ราคามันลดลงต่ำลง ก็เลยให้ โอ้ย ปากบ่ออกเว้าบ่ถูกเลย อ่า มาเที่ยวมาแต่นานี่ก็หาเงินมาคือกันเด้พี่น้องเอ้ย มาแต่นานี่ก็น้ำมันรถแน่ ค่ากับข้าวกับปลาแน่ มาให้มาหน้า นี่มันก็ต้อง อันนี้แล้วเนาะครับเนาะ มันก็ต้องจกละ อ่า จกน้ำมัน จกเงินซื้อน้ำมัน อ่า จกเงินซื้อน้ำมันซะก่อน เนี่ย อย่างพ่อใหญ่กานต์นี่มานาโคกเนี่ย เอาซาเล้งมา ก็เติมน้ำมันซุมื้อนี่นี่ อ่า เติมน้ำมันซุมื้อ ไปฟังเพิ่นบ่น ไปฟังเพิ่นจ่ม ไปฟังแนวคิดของเพิ่นก่อนพี่น้อง
ผมสิบอกให้ฟังเลยครับ มีอาชีพอิหยังที่มันน่าสงสารน่ารันทดคืออาชีพชาวนาบ่ อาชีพชาวนาเป็นอาชีพที่น่าสงสารน่ารันทดที่สุดเลยครับ เป็นหยังฮู้บ่ครับ การเฮ็ดนานี่ต้องลงทุนเด้ครับ ต้องลงทุน ทุนมาจากไส ธกสครับ ไปยืม ธกสเพิ่นมา ธกสเพิ่นสิให้ยืมเพิ่นก็ต้องมีดอกเบี้ยเนาะครับเนาะ เพิ่นก็บวกค่าบริหารจัดการของเพิ่น ธกสพวกธนาคารจั่งซี้ บ่เคยขาดทุนดอกครับ เขาบวกกำไรไว้เบิดแล้ว ถ้าเราบ่กู้บ่มาเฮ็ดมันก็บ่มีทุน ได้เงินมาก็ไปซื้อข้าวซื้อปุ๋ยพันธุ์ข้าวซื้อปุ๋ยมา ก็ต้องไปถามคนขายเขาว่าขายราคาเท่าใดสอบละเท่าใด เขาก็บวกกำไรบวกหยังไว้เรียบร้อย เขาบอกว่าขายสอบละเท่าใด เราก็ต้องซื้อครับ บ่ซั้นก็บ่รู้ว่าสิเอาไสมาเฮ็ด ไปซื้อน้ำมัน ปั๊มน้ำมันเขาก็บวกไว้เรียบร้อยแล้วครับ บวกกำไรไว้เบิดแล้ว เขาบ่ขายขาดทุนดอก เขาขายลิตรเท่าใดเราก็ต้องซื้อ บ่ซั้นก็บ่มีใส่รถไถใส่หยัง ฮอดเวลาใส่ปุ๋ยซื้อยาฆ่าแมลง ก็ต้องไปซื้อไปถามร้านค้าไปถามเจ๊กเพิ่นว่าขายเท่าใด ส่ำใดก็ต้องซื้อครับ ถึงฤดูเกี่ยวข้าวครับบัดนี้ ถึงรถไถ รถเกี่ยว รถเกี่ยวก็ต้องถามเขาว่าเขาเอาไร่ละเท่าใด เขาบอกว่าเท่าใดก็ต้อง ก็ต้องจ้างเขาครับ เขาก็คงสิบ่บอกราคาขาดทุนดอก ถ้าบ่เกี่ยว ถ้าบ่ใช้รถก็จักว่าสิเกี่ยวจั่งใดมันก็บ่ไหวเฮ็ดบ่ไหวนะครับ ถึงเวลาไปขายครับ ทั้งที่เราเป็นคนขาย ชาวนาเป็นคนขาย แต่ก็ต้องไปถามโรงสีว่าเขารับซื้อเท่าใด การที่เขารับซื้อเขาก็บ่ขาดทุนหรอก เขาบวก เขาฮู้เบิดแล้ว เขาบอกว่าเท่าไหร่เขาก็ต้องขายครับ ถ้าบ่ขายก็จักว่าสิเอาเงินไสไปส่งดอก ธกสไหนสิค่ารถไถค่าหยัง ก็ต้องเอาขายข้าวเนี่ยแหละครับ ไป ไปจ่ายเขา เพราะฉะนั้นเป็นชาวนานี่บ่รวยครับ บ่สามารถที่จะกำหนดราคาอิหยังเองได้ ทุกอย่างขึ้นกับบุคคลที่สองที่สามทั้งนั้น เพราะฉะนั้นชาวนาเป็นอาชีพที่น่าเห็นใจที่สุดครับ ไผอยากรวยอย่ามาเป็นชาวนาเด้อครับ เจ้าก็สิหาทางออกให้ชาวนาแบบใด ก็ถ้าบ่เฮ็ดนาก็มูลมั่งพ่อแม่ให้มา ถ้าบ่เฮ็ดเพิ่นเขาก็ว่าโอ้ขี้ร้ายตายแท้พะนะ แต่เฮ็ดก็จั่งซี้แหละครับเฮ็ดก็มีแต่ขาดทุนบ่สามารถกำหนดราคาอิหยังเองได้ทั้งที่เป็นสินค้าที่คนกินกันทั่วโลกแต่ชาวนาบ่ได้อิหยังทั้งนั้นเลยครับ
อันนั้นก็คือเสียงของเกษตรกรชาวนาที่ที่มีความคับแค้นใจเหมือนว่าอธิบายให้ไผเว้าให้ไผฟังบ่ออกบอกบ่ถูกเนาะก็เลยมาลงโซเชียลเพราะว่าเพื่อมีไผตรงกันบ่เนี่ยนะอ่าอุปสรรคปัญหาในการเฮ็ดนาคือกันบ่ในการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอ่าปัญหาคือกันหรือว่ามีเงินทุนบ่แต่ละปีนี่ก็ว่าปีนี้เฮ็ดบ่ได้ปีหน้าก็จะว่าจะเอาว่าจะเอาคักๆหั่นล่ะแต่พอมาฮอดขวบฮอดปีโอ้ยคือเก่าพี่น้องเอ้ยบางเที่ยบางที่มันก็ท้อตั้งแต่การหว่านล่ะอ่าตั้งแต่การหว่านหว่านตั้งแต่หว่านเริ่มต้นล่ะหว่านบ่ถึกจังหวะหว่านบ่ถึกช่วงวันเวลามันโอ้ยเข้าแห้งเข้าต้นยืนต้นตายก็มีอ่าเข้าแห้งตายก็มีอ่าบางเที่ยบางที่หว่านบ่ถึกจังหวะฝนตกลงมาเน่าในหว่านรอบสองรอบสามโอ้ยเฮ็ดนาถึงว่าเฮ็ดยากแต่ว่าเกษตรกรจะมันก็บ่มีอีหยังที่จะมันต้องเฮ็ดอะว่าง่ายๆซะเนาะครับเนาะถ้าไผบ่มาอยู่บ้านนอกอยู่ว่าบ่ได้มาอยู่ชนบทนี่มันก็บ่ฮู้เนาะมันก็บ่ฮู้อ่าบ่ว่าทางบ้านเฮาหรือว่าทางสปป.ลาวก็ดีพี่น้องคือกันเกษตรกรชาวนาชีวิตคือกันเลยทางทางใกล้เคียงมากที่สุดก็คือทางพี่น้องทางสปป.ลาวเฮาเนาะเฮ็ดนาซุมื้อนี่ทางสปป.ลาวตะกี้ก็มีแต่ดำนาดิพี่น้องเฮ็ดนาดำอย่างเดียวเฮ็ดนาดำนาดำอย่างเดียวไปไปมาๆซุมื้อนี่ก็เพิ่นก็อันนี้แล้วเพิ่นก็เฮ็ดนาหว่านแล้วเริ่มเฮ็ดนาหว่านแล้วเนาะครับเนาะเอารถเกี่ยวเกี่ยวเอาเออเอารถเกี่ยวเกี่ยวเอายาม <coughs> ยามที่ อ่า ยามที่ใส่ปุ๋ยก็เบิ่งถ้าใส่ปุ๋ยบ่เป็นก็เบิ่งหาความรู้ในโซเชียลใน YouTube เอาว่าวิธีการใส่ปุ๋ยแน่ สิเฮ็ดจั่งใดเนาะครับเนาะ อ่ารักษาระดับน้ำรักษาข้าวในนาเฮาเฮ็ดจั่งใดจะให้มันงามเฮ็ดจั่งใดจะให้มัน เอ่อได้ผลผลิตนั่นน่ะ อ่าคือกัน เอ่ออย่างพ่อใหญ่กานต์นี่ก็มาไล่ตัดหญ้าคันแท้ล่ะบัดนี้ เอ่อไล่ตัดหญ้าคันแท้ปุ๋ยก็เริ่มจางแล้วเห็นบ่เนี่ย หว่านปุ๋ยไป ใส่หลาย ใส่ปุ๋ยหลาย ปุ๋ยก็จะบ่เพียงพอ อ่าเพราะว่า ปุ๋ยมีบ่หลาย อ่าปุ๋ยมีบ่หลายก็เลยต้องประหยัดปุ๋ยพอใส่พอใส่ถั่วเบิดแล้วแต่มันใส่บาง ถ้าใส่บางๆมันก็ทั่วอยู่ แต่ว่ามันจางเร็วนี่เห็นบ่นี่มันจางเร็ว แล้วคิดผิดหรือคิดถูกไปซื้อปุ๋ยราคาถูกนี่ ซื้อปุ๋ยถ้าเฮาซื้อสิบหกแปดแปดสำหรับนาดินทรายจังซี่เนาะ กระสอบละพันจังซี่ อ่าแต่ว่ามาซื้ออีกสูตรหนึ่งอย่างพ่อใหญ่กานต์นี่สิบสี่ สามสี่กระสอบละหกร้อยแปดสิบบาท มันก็แม่ปุ๋ยกับ คุณภาพปุ๋ยมันก็แตกต่างกันเนาะ อ่าแตกต่างกัน อ่ามันแม่ปุ๋ยมันน้อยลง มันก็เฮ็ดให้จืดเร็ว จางเร็วนั่นล่ะมองไหนที่เฮาใส่ทีๆเฮาใส่หนาๆแน่เนี่ยนี่เห็นบ่เนี่ยมันก็เขียวโดนแน่เนี่ย อ่าตะกี้มองนี่มันเข้ามันย่อยๆพี่น้องแทบจะบ่เห็นปลายเข้าต้นเข้าเลยพ่อใหญ่กานต์ก็เลยหว่านหนักแน่เนี่ยหว่านหลายๆแน่เนี่ย มันก็เขียวยังอยู่ ไอ้ซุ่มทั้งพุ่นหว่านแล้วมัน หว่านบางๆแต่ละนะอ่าหว่านบางๆมันก็เขียวอยู่เด้มันเขียวข้าวเดียว เออมันเขียวข้าวเดียว อ่านั่นแหละคือปัญหาพี่น้องนี่แหละคือปัญหาเกษตรกร ชาวนาบ่ว่าบ่ว่าชาวนา จังภาคเอ่อประเทศไทยหรือชาวนาทางสปปลาวเฮานี่ ส่วนมากจะคือกันเลยนะชีวิตวิถีชีวิตเนาะครับเนาะ อ่าจะคือกันเลยดีแต่ว่าทางสปปลาวพี่น้องทางสปปลาวเพิ่นเพิ่นดูแน่ส่วนมากแล้วเพิ่นก็จะดำเอาอ่าดำเอาเฮ็ดนาดำ บางเทียบางที่มันก็ใส่รถไถเดินตาม ประหยัดต้นทุนบางเทียบางที่มันก็ใส่ควายใส่งัวใส่ควายคือเก่าเด้ เออใส่งัวใส่ควายคือเก่าเนาะครับเนาะ เออแต่ว่าสมัยตะกี้นี่แม่นอยู่สมัยปู่สมัยย่าเพิ่นก็เฮ็ดแบบนั้นละ อ่าเดือนหนึ่งโอ้ยเป็นเดือนๆพุ่นละมานอนแฮมแกมมืออยู่หน้าพุ่นแล้ว อ่าเข้าพรรษาแล้วแบบแบบนี้นี่ก็ยังดำอยู่เด้ช่วงนี้ แต่ว่าซุมื้อนี่เฮ็ดนามื้อเดียวก็แล้วหว่านมื้อเดียวก็เรียบร้อยเบิดเป็นทุ่งเป็นทุ่งเลย อ่ามันเฮ็ดง่ายเนาะครับเนาะ เอาลองคิดเบิ่ง ว่าพี่น้องเกษตรกรชาวนาเฮานี่มันคือทุกข์แท้นั่นน่ะเป็นเพราะอีหยังซอยกันคิดพี่น้อง <laughs> คอมเมนต์มาเว้ากันตรงกันบ่ เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ